ชายคนหนึ่งที่ขึ้นชื่อว่ารักวองโกเล่มากกว่าใครๆ คนที่หลายๆคนก็ต่างมองว่าเขาคือคนที่ชั่วร้ายที่สุด แม้ว่าการกระทำของเขาจะเป็นความผิด แต่ทว่าจุดประสงค์ที่แท้จริงของเขาก็คือคอยเป็นห่วง family คอยเป็นห่วงวองโกเล่อยู่ตลอดเวลาเท่านั้นเอง ใช่แล้วครับชายที่เรากำลังจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือเดม่อน สเปดผู้พิทักษ์แห่งสายหมอกของวองโกเล่รุ่นที่หนึ่งกันครับ เอาล่ะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับสำหรับวันนี้อยู่กับพวกเรา Anidex อีกตามเคยร่วมๆกับทีมงานนะครับวันนี้เนี่ยเรายังคงอยู่กันกับเรื่องราวของครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับที่บอกไว้เลยว่าคอนเทนต์เนี่ยมันใกล้จะหมดกันแล้วนะฮะเหลืออีกประมาณ สี่ถึงห้า คลิปเท่านั้นนะนะใครอยากฟังคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเรานั้นนะครับจึงจะไม่สามารถพลาดตัวละครสำคัญตัวหนึ่งไปได้เขาก็คือเดม่อน สเปดหรือเดม่อน สเปโดก็แล้วแต่ใครจะเรียกนั่นแหละครับชายผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องราวของจิมอน Family อย่างไรก็ตามตัวคลิปนี้นั้นนะครับถ้าเกิดมีข้อมูลผิดพลาดตรงไหนเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้กันด้วยนะครับผมเพราะว่าเราเนี่ยก็อ่านกันมานานแล้วนะครับแล้วเราเนี่ยก็มีการ recheck บ้างแล้วแต่ถ้ามันหลุดตรงไหนไปก็ต้องขออภัยไว้นะรวมไปถึงแจ้งเตือนการ spoil ไปด้วยนะครับว่าคลิปนี้จะมีการเล่าถึงเนื้อเรื่อง part ของมังงะจนอาจจะทำให้เรานั้นนะครับใช้ภาพได้ไม่ค่อยเยอะนั่นเองดังนั้นจึงขอแจ้งให้เพื่อนๆทราบกันอีกรอบนึงแล้วเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถหาอ่านมังงะรีบอร์นนะครับได้ตามลิงก์ด้านล่างเลยเอาละครับถ้าเกิดพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราสักสามร้อยไลค์แล้วก็ let's start it เดม่อน สเปดนะครับอย่างที่เราทราบกันดีแล้วนะครับว่าตัวของเขานั้นเป็นผู้พิทักษ์ของวองโกเล่รุ่นที่หนึ่งตำแหน่งของเขาก็คือผู้พิทักษ์สายหมอกนั่นเองครับที่เขานั้นจะคอยปกป้อง family โดยการทำสิ่งที่มีอยู่ให้หายไปและทำสิ่งที่ไม่มีนะครับทำให้มันมีนั่นเองคอยปกป้อง family นะครับด้วยพลังแห่ง illustration นะครับหรือว่าพลังแห่งภาพมายานั่นเองเขานั้นนะครับที่เราได้รับรู้มาเนี่ยเขาก็กลับมีความคิดที่ว่าใครนั้นอ่อนแอก็นับว่าเป็นตัวอันตรายต่อวองโกเล่กันซะหมดแหละครับไม่สนใจว่าจะเป็นใครหน้าไหนหรือจะต้องใช้วิธีการใดๆนะครับเขาก็จะกำจัดจุดอ่อนของวองโกเล่นั้นออกไปให้ได้แถมเขานะครับยังเป็นคนที่เชื่อว่าในโลกของมาเฟียแล้วความโลภและพลังนะครับก็คือสิ่งที่แข็งแกร่งกว่าความยุติธรรมนั่นเองครับซึ่งมานั้นก็เป็นความคิดที่สุดโต่งกันเลยทีเดียวนะครับที่เราก็ต้องยอมรับเลยครับว่าในชีวิตจริงก็มีความคิดแบบนี้อยู่จริงๆนั่นเองครับไอความโลภพลังหรืออำนาจนี่แหละครับคือสิ่งที่เราจะพบเห็นได้นะครับในวงการมืดๆนั่นเองแต่อย่างไรก็ตามนะครับการที่เดม่อน สเปโดหรือเดม่อน สเปดนั้นมีความคิดของเขาเป็นแบบนี้แต่ไอเจ้าความคิดนี่เองนะครับก็ไม่ได้เป็นความคิดที่ผิดแต่อย่างใดรวมไปทั้งมันนั้นก็ยังมีสาเหตุรวมไปถึงที่ไปที่มาอีกด้วยครับโดยเรานั้นจะขอเล่าไปถึงอดีตของเดม่อน สเปโดกันอีกสักเล็กน้อยนะครับเดม่อน สเปดนั้นเป็นขุนนางชนชั้นสูงตอนนั้นเนี่ยเขาได้สังกัดอยู่ที่ family แห่งหนึ่งที่เสื่อมทรามเป็นอย่างมากครับจนเขานั้นได้เจอเข้ากับผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่เป็นเจ้าหญิงมีชื่อว่าเอลีนานั่นเองเขาและเอลีนาทั้งสองคนได้เริ่มมีความรู้สึกดีๆให้แก่กันจนกลายเป็นความรักในที่สุดครับจากนั้นเจ้าหญิงเอลีนานั้นก็ได้แนะนำให้เดม่อน สเปดรู้จักกับตัวของจิออโต้แห่งวองโกเล่ Family นั่นเองครับและในที่สุดแล้วเดมอนก็กลายเป็นผู้พิทักษ์สายหมอกของวองโกเล่ Family โดยคำเชิญของจิออโต้นั่นเองในตอนนั้นนั่นเองนะครับวองโกเล่ Family นั้นเป็น family ที่ยอดเยี่ยม คอยปกป้องประชาชนอันเป็นที่รักและผดุงความยุติธรรมไว้อย่างเสมอครับไม่ว่าตำรวจหรือว่าขุนนางชนชั้นสูงก็ไม่สามารถแทรกแซงหรือทำอะไรวองโกเล่ได้เลยทำให้เดมอนสเปซและเอเลนารักวองโกเล่ family เป็นอย่างมากครับถึงแบบนั้นเองแล้วนะครับด้วยการมีอยู่ของจีออโต้แล้วมันก็เป็นข้อยืนยันนะครับว่าวองโกเล่ในสมัยนั้นก็ได้ปกครองกันด้วยความอ่อนโยนความยุติธรรมและความรักนั่นเองจนอยู่มาวันหนึ่งนั่นเองนะครับตัวของเดมอนสเปซก็ได้เสนอให้ใช้พลังเนี่ยในการทำสงครามกับศัตรูนั่นเองนะครับเพราะว่าตรงนี้เองนะครับจีออโต้นั้นไม่ค่อยอยากจะทำสงครามมักจะใช้การเจรจาเป็นสัดส่วนใหญ่นั่นเองจีออโต้นั้นจึงไม่เห็นด้วยครับจนเกิดเหตุการณ์นะครับที่ศัตรูนั่นเองนะครับได้ลอบเข้ามาและบุกเข้ามาด่านปราการชั้นสุดท้ายของวองโกเล่และมันก็กลับทำให้เอเลนานั้นคนรักของเดมอนสเปซจะต้องตายลงจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นั่นเองครับแต่ก่อนที่เธอจะหมดลมหายใจนั่นเองนะครับเธอก็ได้บอกกับเดมอนว่าที่มันเป็นแบบนี้ได้ก็เป็นเพราะว่าตัวของวองโกเล่นั้นอ่อนแอนั่นเองครับทำให้เดมอนสเปซนั้นแค้นและตั้งปณิธานว่าเขานั้นจะต้องสร้างวองโกเล่ที่แข็งแกร่งไร้ความปราณีไม่ว่าจะเป็นศัตรูหรือใครก็ตามที่มาขัดขวางด้านหน้าเขาเขาจะกำจัดทุกอย่างนะครับที่มันนั้นเป็นความอ่อนแอของวองโกเล่ออกไปให้หมดหลังจากเหตุการณ์ที่เขาเสียคนรักไปเดมอนสเปซก็ได้มีความคิดที่จะสร้างวองโกเล่ในแบบฉบับของตนเองจนในภายหลังแล้วนั่นเองนะครับเขาก็กลับถูกขนานนามและเรียกได้ว่าเป็นคนทรยศของวองโกเล่นั่นเองครับต่อมาเนี่ยเรื่องราวความชั่วร้ายของเดมอนสเปซนะครับว่าเขานั้นได้ทำอะไรลงไปที่เร็วๆร้ายๆลงไปอีกบ้างเนี่ยมันก็มีครับครั้งหนึ่งในช่วงสงครามครั้งใหญ่ของโลกมาเฟียนั่นเองนะครับศัตรูเนี่ยได้ทำการวางแผนดักตีล้อมชิมอนโคซาดนะครับเพื่อนคนสำคัญของจีออโต้นั่นเองและเป็น family ที่เป็นพันธมิตรของวองโกเล่อีกด้วยซึ่งตอนนั้นเนี่ยเดมอนก็ได้มองว่าชิมอนเนี่ยเป็นจุดอ่อนของวองโกเล่จึงคิดจะกำจัดชิมอนโคซาดไปให้ได้ด้วยการวางแผนต่างๆนะครับของเดมอนสเปซมันก็ทำให้ตัวของชิมอนโคซาดนั้นเข้าร่วมศึกการต่อสู้ครั้งนี้แล้วก็จะโดนปล่อยให้ศัตรูฆ่าเขาตายนั่นเองครับแต่ตัวของจีออโต้หรือรุ่นแรกนั่นเองนะครับก็ได้ล่วงรู้ถึงแผนการของเดมอนจีออโต้จึงได้ทำการส่งผู้พิทักษ์คนอื่นทั้งหมดของเขาไปนะครับไปปกป้องชิมอนโคซาดอย่างลับๆไม่ให้เดมอนรู้นั่นเองครับเพื่อหลีกเลี่ยงการบาดหมางกันระหว่างจีออโต้และเดมอนนั่นเองแต่อย่างไรก็ตามนะครับในภายหลังแล้วเดมอนก็กลับมองว่าจีออโต้นั้นไม่เหมาะสมที่จะเป็นบอสของวองโกเล่อีกต่อไปเขาจึงได้ตัดสินใจลาออกจากการเป็นผู้พิทักษ์สายหมอกของวองโกเล่รุ่นที่หนึ่งกันครับขอชี้แจงเพิ่มเติมนะครับในเหตุการณ์ครั้งนี้เองนะครับตัวของเดมอนก็ได้ส่งจดหมายไปหาโคซาดนะครับผมเพื่อให้เขาเนี่ยมาร่วมศึกสงครามแต่จริงๆแล้วนั่นเองนะครับเป็นความประสงค์ของเดมอนสเปซนะนะที่ต้องการวางแผนให้ชิมอนโคซาดนั้นมาตายรังในสงครามครั้งนี้นั่นเองครับส่วนฝั่งของโคซาดนั่นเองนะครับเขาก็รู้อยู่ตั้งแต่ต้นแล้วหรอกครับว่านี่นั้นคือจดหมายปลอมจากคำพูดภายในจดหมายเล็กๆน้อยๆนั่นเองครับซึ่งเรานั้นก็ต้องมาต่อกันเลยนะครับว่าหลังจากที่ตัวของเดมอนสเปซนั้นได้ลาออกจากการเป็นผู้พิทักษ์สายหมอกของมองโกเล่รุ่นที่หนึ่งแล้ว ก็ได้มีสันนิษฐานต่อมานะครับว่าเขานั้นได้กลายเป็นผู้พิทักษ์สายหมอกของวองโกเล่รุ่นที่สอง อีกทั้งยังยอมสละร่างกายของตัวเองทิ้งแล้วก็เริ่มมีชีวิตนะครับผ่านร่างกายของคนอื่นๆนะครับมาเรื่อยๆหลายศตวรรษนั่นเองครับซึ่งเป็นการสิงสู่อีกคนหนึ่งไปยังอีกคนหนึ่งอีกทั้งนะครับเขายังคงคอยเฝ้าดูและบงการวองโกเล่อยู่ในเงามืดตลอดมานั่นเองครับหลังจากนั้นนะครับตัวของเดมอนสเปซก็ได้เข้าไปลอบโจมตีบอสที่เป็นพันธมิตรของวองโกเล่อีกด้วยครับโดยกระสุนที่ใช้นั้นก็เป็นของพ่อค้าอาวุธคนหนึ่งที่มีชื่อว่ามาโกโตะโคซานซึ่งเป็นพ่อของเอ็นมะนั่นเองครับต่อมาเนี่ยองค์กรเชเดฟที่นำโดยอีเอมิสึและลูกน้องก็ได้ทำการตามสืบเรื่องนี้แต่ลูกน้องของอีเอมิสึก็ได้ถูกเดมอนสเปซสังหารอย่างโหดเหี้ยม สิบสอง คนและยัดศพไว้ในลิฟต์จนกลายเป็นคดีดังที่ชื่อว่าน้ำพุเลือดนั่นเองครับและในขณะเดียวกันนั่นเองเดมอนก็ได้ปลอมตัวเป็นเอมิสึและทำการฆ่าครอบครัวของมาโกโตะโคซานพร้อมกับภรรยาและลูกสาวนั่นเองครับโดยปล่อยให้เอ็นมะโคซานนั้นมีชีวิตต่อไปและตัวของเอ็นมะนะครับก็ได้เกิดความแค้นขึ้นมาต่อวองโกเล่นั่นเองจากนั้นแล้วนะครับตัวของเดมอนก็ได้ทำการยึดร่างของคาโตจูลี่ที่เป็นหนึ่งในผู้พิทักษ์ของชิมอนแฟมิลี่เพื่อเข้าควบคุมสมาชิกของชิมอนที่เหลือนะครับโดยการหลอกล่อให้เข้าไปต่อสู้กับวองโกเล่บวกกับความแค้นของเอ็นมาอีกด้วยนะครับที่เขานั้นคิดว่าซาวดาอิเอมิซึเนี่ยที่เป็นพ่อของซึนะนั่นเองนะครับฆ่าครอบครัวของเขาอย่างที่เรานั้นได้เห็นในภาคสืบทอดของวองโกเล่นั่นเองที่ตัวของชิมอนแฟมิลี่นั้นเข้ามาขโมยแหวนและทำลายแหวนวองโกเล่ริงจนแตกสลายขาดกันไปเลยนะครับด้วยการเพิ่มพลังจากการราดเลือดของชิมอนโคซานลงไปบนแหวนมันจึงทำให้พวกเขานั้นแข็งแกร่งเป็นอย่างมากครับ
継ぐものと認めないと。そし
ส่วนบทบาทของภาคโลกอนาคตนั่นเองนะครับเดมอนสเปซก็ได้เฝ้าดูการทดสอบของผู้พิทักษ์คนอื่นๆนะครับว่ามีความแข็งแกร่งเหมาะสมต่อการที่จะเป็นผู้พิทักษ์ของวองโกเล่รุ่นที่สิบหรือเปล่าและเขานั่นเองนะครับก็ได้รับหน้าที่ทดสอบผู้พิทักษ์แห่งสายหมอกของวองโกเล่รุ่นที่สิบอย่างโครมนั่นเองครับแล้วก็แน่นอนครับเขานั้นไม่พอใจ family ของซึนะเลยสักคนเขาจึงเข้าควบคุมจิตใจของโครมนะครับที่ทำให้โครมนั้นหวาดกลัวต่อมาเมื่อถึงคิวการทดสอบของผู้พิทักษ์สายหมอกแล้วนั่นเองเขานั้นก็ได้จับตัวอี้ผิงเคียวโกะและฮารุให้ไปอยู่ในอาณาเขตของเขานะครับที่มีออกซิเจนน้อยมากทำให้ซึนะนั้นร้อนรนที่จะช่วยเหลือเพื่อนๆของเขาออกมาให้ได้เดมอนนั้นได้ใช้วิชามายาแยกผู้พิทักษ์ของซึนะออกและให้พวกเขานั้นทำการต่อสู้กับตัวตนของตนเองนะครับในเวอร์ชันที่โหดเหี้ยมไร้ปราณีโดยเขานั้นอ้างว่าเขานั้นจะไม่ยอมให้วองโกเล่นั้นจะต้องพินาศและตกไปอยู่ในกำมือของเด็กที่อ่อนปวกเปียกอย่างซึนะแต่อย่างไรก็ตามนะครับการปะทะกันเล็กน้อยของเดมอนสเปซและซึนะก็ได้จบลงด้วยการปรากฏตัวของโรคุโดมุคุโร่มุคุโร่นั้นได้บอกกับสเปซว่าซึนะคือเป้าหมายของเขาเขานั้นวางแผนจะทำลายมาเฟียเดมอนได้ยินแบบนั้นนะครับจึงตัดสินใจยอมรับการสืบทอดของผู้พิทักษ์สายหมอกอย่างโรคุโดมุคุโรและโครมไปในที่สุดครับแต่ถึงเขานั้นจะยอมรับการสืบทอดไปเขานั้นก็ยังคงอยู่ในเงามืดและไม่ยอมลดละที่จะควบคุมวองโกเล่ด้วยตนเองและก็แน่นอนครับว่าแผนของเดมอนเนี่ยยังเหลืออีกเยอะกันเลยนะฮะซึ่งมันเนี่ยจะพาเราเนี่ยไปหาเรื่องราวป่วนๆในภาคชิมอนแฟมิลี่นั่นเองครับ
うーん、これは厄介そうですね。
แล้วเราก็ต้องพูดถึงภาคที่สำคัญที่สุดนะครับของเรื่องราวของเดม่อน สเปดอย่างภาพสืบทอดกันครับอย่างที่เราทราบกันดีแล้วนะครับว่าตัวของเดม่อน สเปดนั้นสิงร่างอยู่ที่จูลี่และควบคุมร่างของโครมในการต่อสู้ของผู้พิทักษ์ก็ได้เริ่มขึ้นพร้อมๆกับการที่ผู้พิทักษ์ของวองโกเล่และชิมอนเนี่ยก็ต่างเห็นความทรงจำจากกุญแจเรื่อยมานะครับเมื่อการต่อสู้ของคู่ฮิบาริและอาเดลไฮนั้นจบลงก็ได้เปิดเผยให้เห็นนะครับว่าในอดีตเดมอนจงใจจะไม่ให้ความช่วยเหลือกับชิมอนโคซาดเมื่อความทรงจำในกุญแจจบลงตัวของเดมอนเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวต่อหน้าของซึนะและผู้พิทักษ์คนอื่นๆครับรวมไปถึงเผยให้ทุกคนนั้นได้รู้ว่าเขานั้นได้ทำการบงการชิมอนและตัวของคาอุรุที่โกรธแค้นเป็นอย่างมากเขานั้นก็ได้เข้าไปแทงด้านหลังของเดมอนจนทะลุนั่นเองครับแต่ด้วยความแข็งแกร่งของพลังสายหมอกร่วมๆกับทะเลทรายของจูลี่นั่นเองนะครับมันก็กลับกลายเป็นคาอุรุเองเนี่ยถูกแทงเองซะงั้นนะฮะเมื่อคาอุรุนั้นไม่สามารถต่อสู้ได้แล้วเนี่ยกุญแจแห่งความทรงจำก็ได้กลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งคราวนี้เนี่ยก็ได้เผยให้เห็นว่าตัวของจิออโต้ได้ล่วงรู้ถึงแผนการของเดมอนทุกอย่างพร้อมกับส่งผู้พิทักษ์คนอื่นๆไปช่วยเหลือชิมอนโคซาดในตอนที่กำลังจะถูกศัตรูรุมฆ่านั่นเองครับเมื่อได้เห็นเรื่องราวในอดีตทั้งหมดแล้วตัวของเดมอนเนี่ยก็เรียกได้ว่าโกรธมากกันไปเลยทีเดียวเพราะเขานั้นนะครับถูกจิออโต้และคนอื่นๆหลอกมาตลอดนะครับว่าชิมอนโคซาดนั้นตายไปแล้วจากนั้นตัวของยามาโมโตะก็ได้ทำการต่อสู้กับเดมอนและมันก็ทำให้เดมอนนะครับจะต้องล่าถอยไปจากพลังใหม่ของยามาโมโตะที่ทรงพลังเป็นอย่างมากหลังจากนั้นเองนะครับเขาก็ต้องการร่างของโรคุโดมุคุโรเนื่องจากถ้ามีร่างจริงๆแล้วเขานั้นจะสามารถใช้พลังได้มากขึ้นและเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นครับเขาจึงได้ใช้โครมเนี่ยเป็นตัวล่อมุคุโรออกมานะครับโดยการลบภาพมายาเครื่องในของโครมออกและทำให้ตัวของมุคุโรจะต้องออกมาช่วยเหลือโครมนั่นเองจากนั้นตัวของมุคุโรและเดมอนก็ได้ทำการเข้าต่อสู้กันอย่างดุเดือดด้วยศาสตร์ของภาพมายาซ้อนทับกันหลายตลบกันไปเลยทีเดียวแต่ด้วยพลังใหม่ของมุคุโร่ก็ทำให้มุคุโร่นั้นสามารถโค่นเดมอนในยกแรกลงไปได้อย่างไรก็ตามนะครับการพ่ายแพ้นี้ก็เป็นแผนของเดมอนเช่นกันเพราะว่าเขานั้นก็แกล้งพ่ายแพ้เพื่อเข้ายึดร่างของโรคุโดมุคุโร่ที่ในขณะนี้อยู่ที่คุกของวินิเช่นั่นเองครับเดมอนเมื่อได้ร่างของมุคุโร่ที่เป็นร่างจริงแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เขาเนี่ยมีพลังมหาศาลเป็นอย่างมากจนสามารถแหกคุกวินิเช่ที่เรียกได้ว่าเป็นปราการเหล็กที่แกร่งที่สุดนะครับในโลกมาเฟียออกมาได้พร้อมๆกับตรงมาที่เกาะนะครับเพื่อจะจัดการกับซึนะอย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวในการต่อสู้ของผู้พิทักษ์ทั้งหมดรวมไปถึงซึนะนั้นเขาก็ได้เข้าต่อสู้กับเดมอนสเปซด้วยความยากลำบากกันเลยทีเดียวแหละครับเพราะว่าพลังแต่ละอย่างของเดมอนนั้นเรียกได้ว่า โอ พี กันสุดๆให้ feel คล้ายๆกับมาดาระนะครับกำลังตีกับห้าคางเงะซะยังไงอย่างนั้นนะนะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยตัวของเดมอนนั้นก็กลับเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปจากการร่วมมือกันของโคซาโตเอ็นมะนะครับและตัวของซึนะที่แหวนของเอ็นมะได้ทำการประกอบรวมเข้ากับแหวนของซึนะจนทำให้โค่นเดมอนสเปซลงไปได้ก่อนตายนั่นเองนะครับเดมอนก็ได้พูดถึงเรื่องคนรักของเขาที่ต้องการให้วองโกเล่นั้นแข็งแกร่งมั่นคง อย่างที่ศัตรูนั้นจะต้องเกรงกลัวกันเลยล่ะครับที่เขาทำทุกอย่างนั้นก็เป็นเพราะว่าเขานั้นรักวองโกเล่มากกว่าใครๆไม่อยากให้ใครนั้นจะต้องมาตายเพราะความอ่อนแอของวองโกเล่เหมือนกับคนรักของเขาแต่ซึนะนั้นเองก็บอกว่าเอลิน่านั้นต้องขอบคุณเดมอนสเปซเป็นอย่างแน่แท้ที่เขานั้นได้ต่อสู้มาถึงขนาดนี้และรีบอร์นเองนะครับก็ได้พูดขึ้นมาเกี่ยวกับการที่บอกว่าซึนะนั้นไม่ได้อ่อนแออย่างที่เดมอนสเปซคิดเดมอนนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไปหลังจากได้ฟังคำนี้นะครับจากปากของรีบอร์นแล้วมันก็กลับทำให้เดมอนนั้นนะครับจะต้องคิดถึงภาพเก่าๆคิดถึงเรื่องที่เขาคอยทำมาแล้วก็สลายหายไปในที่สุดพร้อมกับคำพูดที่บอกว่าเขานั้นจะคอยดูซึนะอยู่นั่นเองครับก็เป็นอันจบเรื่องราวของเดมอนสเปซที่เรียกได้ว่าที่เป็นเรื่องราวนะครับตั้งแต่รุ่นแรกยาวยิงยาวกันมากันเลยทีเดียวนะครับกับเรื่องราวของผู้พิทักษ์สุดป่วนคนนี้นะทีนี้เนี่ยเรามาดูความสามารถและอาวุธของเดมอนกันสักเล็กน้อยก่อนดีกว่าครับก่อนที่เราจะปิดคลิปกันไปว่าเขานั้นใช้พลังอะไรกันได้บ้างและเขานั้นมีอาวุธหลักๆเป็นอะไรกันอย่างที่เราทราบกันดีแล้วนะครับว่าพลังของเดมอนสเปซนั้นเป็นถึงพลังแห่งสายหมอกที่แกร่งในด้านภาพลวงตาเป็นอย่างมากควบคุมประสาทสัมผัสทั้งหมดของเป้าหมายได้เดมอนสเปซนั่นเองนะครับเป็นนักลวงตาที่ทรงพลังมากๆมากพอๆที่จะสามารถหลอกประสาทสัมผัสทั้งห้าของอันโกเบเลโนและลางสังหรณ์ของวองโกเล่ได้อีกด้วยครับอีกทั้งยังสามารถลอกเลียนรูปแบบการต่อสู้อาวุธของศัตรูให้มีตัวตนขึ้นมาใหม่ได้อีกด้วยเช่นกันครับรวมไปถึงเขาเนี่ยก็สามารถใช้ร่างที่ตัวเองนั้นก๊อปปี้มานั่นเองนะครับต่อสู้กับศัตรูได้ดังที่เรานั้นจะได้เห็นเขานั้นเลียนแบบตัวตนของเรียวเฮโกคุเดระยามาโมโตะรวมไปถึงลอกเลียนอาวุธกล่องได้อีกด้วยนะครับดังที่เราเห็นในการต่อสู้ของผู้พิทักษ์นั่นเองและความทรงพลังของเดมอนนั้นก็ยังสามารถลบภาพลวงตาของคนอื่นๆได้อีกด้วยอย่างตอนที่เขานั้นได้ทำการลบภาพลวงตาเครื่องในของโคมเพื่อล่อมุคุโร่ออกมาและเนื่องจากการที่เขานั้นนะครับได้ครอบครองและสิงสู่ร่างของจูรี่เขาจึงสามารถใช้ได้ทั้งไฟธาตุสายหมอกและไฟธาตุทรายของจูรี่ได้อีกด้วยนะก็เลยยิ่งทำให้ตัวของเดมอนนั้นแข็งแกร่งกันเข้าไปอีกครับเพราะไฟธาตุทรายของจูรี่นั้นมีความสามารถในการลวงตาเช่นกันทำให้เขาใช้ความสามารถที่เป็นเหมือนกับไพ่ในการสร้างตัวตนที่มีความสัมพันธ์กับศัตรูออกมาช่วยสู้ได้นั่นเองครับและแน่นอนแหละครับเมื่อเป็นแบบนั้นแล้วมันก็ทำให้ศัตรูนั้นใจอ่อนนะนะโดยเราจะเห็นจากการที่เขานั้นเรียกพวกเคนและจิคุสะออกมาต่อสู้กับมุคุโร่นั่นเองและในตอนที่เขาได้ครอบครองร่างของมุคุโร่นั่นเองนะครับเขาก็ได้ทำการครอบครองไฟแห่งรัตติกาลซึ่งเป็นการเพิ่มความสามารถให้เขาอีกจนในตอนนั้นเนี่ยตัวของมุคุโร่ก็ได้พูดว่าเดมอนสเปซนั้นไม่ใช่คนกันแล้วล่ะครับก็แน่นอนละสิพวกแกสองคนมันแปลกเหมือนกันเลยนี่ว่าเขานั้นนะครับได้กลายเป็นปีศาจไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนที่เขาได้ต่อสู้กับซึนะเรานั้นก็จะได้เห็นว่าเขาได้ใช้พลังของวองโกเล่เกียร์ของพวกซึนะทั้งหมดอีกด้วยรู้ถึงวิธีใช้และความรุนแรงมากกว่าผู้ที่เป็นเจ้าของจริงๆซะอีกด้วยอะนะและในการต่อสู้นะครับก็มีอยู่ฉากหนึ่งที่ตัวของเดมอนเนี่ยได้ใช้วองโกเล่เกียร์และพลังแหวนทั้งหมดของชิมอนพร้อมๆกันแถมยังแยกร่างออกมาอีกหกร่างนะครับความแข็งแกร่งของเขานั้นมันก็เหนือกว่าที่เราจินตนาการไปมากเลยทีเดียวแหละครับอีกทั้งร่างกายของเขานั้นยังสามารถรักษาบาดแผลจากการต่อสู้ได้อย่างรวดเร็ว recovery เนี่ยเร็วนะฮะอย่างกับกินถั่วเซียนเข้าไป โดยเขานั้นสามารถสร้างหลุมที่เหมือนกับ teleport ไปยังที่ต่างๆได้ภายในไม่กี่วินาทีเหมือนกับพวกวิดิเช่อีกด้วยนะครับภายหลังเนี่ยเราก็ได้ทราบกันดีแล้วนะครับว่าตัวของวิดิเช่นั้นก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับไฟของรัตติกาลที่เดมอนสเปซใช้อีกด้วยครับมันจึงทำให้ตัวของรีบอร์นนั้นมีความตังหงิดใจนั่นเองส่วนอาวุธของเขานั้นเองนะครับก็จะมีเลนปีศาจนะครับที่ว่ากันว่าสามารถสาปแช่งใครก็ตามที่เขานั้นจ้องผ่านเลนได้อีกด้วยอีกทางเขานั้นนะครับยังสามารถจับการเคลื่อนไหวของศัตรูรวมไปถึงรู้ถึงจุดอ่อนและอาวุธที่เขาใช้ในการต่อสู้ระยะประชิดก็คือเคียวขนาดใหญ่ที่เขานั้นใช้มันได้อย่างคล่องแคล่วกันเลยทีเดียวล่ะครับโดยรวมๆแล้วนะครับเรารู้สึกว่าตัวของเดมอนสเปนนั้นก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่น่าสงสารไม่น้อยเขานั้นนะครับมีความคิดที่มันสุดโต่งไปเล็กน้อยนะครับแต่ถ้าเกิดเรามองถึงวัตถุประสงค์แล้วชายผู้นี้แหละครับคือคนที่รักวองโกเล่มากกว่าใครๆนั่นเองครับรักมากก็ยิ่งเจ็บมากรักมากก็ยิ่งแค้นมากนั่นเองครับเอาล่ะครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับของเดมอนสเปซที่เรานั้นได้รวบรวมมาให้เพื่อนๆรับฟังรับชมกันเรียกได้ว่าการมีตัวตนอยู่ของเขานั้นเป็นสิ่งอันตรายเป็นอย่างมากเป็นผู้พิทักษ์สายหมอกที่เรียกได้ว่าอาจจะแข็งแกร่งที่สุดในเรื่องเลยก็ว่าได้ครับถ้าเกิดเราไม่นับคุณลุงคาวาฮิระนะครับที่ถือครองไฟธาตุสายหมอกอยู่เช่นกันนะนะก่อนจากกันไปนะครับเราอยากจะถามเพื่อนๆกันอีกสักเล็กน้อยนะครับว่าเพื่อนๆนั้นชอบพลังไหนที่สุดของเดมอนสเปซครับหรือตัวของเพื่อนๆนั้นชอบไม่ชอบเดมอนสเปซสามารถคอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยนะครับส่วนตัวแล้วผมเนี่ยชอบตัวละครนี้นะจากวัตถุประสงค์ความเท่ความเก่งของเขาก็ตามถึงแม้ว่าเขาจะดูเป็นตัวชั่วจนบางครั้งเนี่ยเรารู้สึกหน้าหมั่นไส้ก็ตามนะครับแต่มันก็เป็นตัวละครที่เท่อยู่ดีอะนะยังไงเนี่ยเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกับเรากันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมกันเสมอมาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ปิดสมุดการผจญภัยไว้เพียงเท่านี้แล้วสวัสดีครับ